ไม่เห็นเลยแดง
สิพาพี่พาน้องมาเบิง
เห็นอยู่ไหม
ผลไม้ตามฤดูกาลพี่น้องแต่ว่า บางปีก็ออกบางปีก็บ่ออกได้พี่น้องขึ้นอยู่กับฟ้าฝนขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมเนาะ
เออเขาแพงเราไปเอาเตย
นี่มื้อนี้
แล้ววันอีแล้ว
ก็เลยได้มาพี่น้องได้มาจากบ้านหนองฮีตำบลห้วยยางอำเภอโขงเจียมอุบลราชธานีบ้านฝังสายแห่บ้านแพสายบือภูขาพุ่นละ
เขาบอกให้ไปเอาได้บอกว่าจะเอาอยู่แม่นบ่เลย
ได้ มื้อก่อนเมื่อเฮ็ดบุญ
เอาแต่เต็ม
ก็เลยได้มาพี่น้อง
บ่แล้วเขาเจ้ามาถมแล้วเขาก็เจ้าก็เอา
นี่ นี่ครับพี่น้อง
เออเขาเจ้าถมไปให้มันเอาง่ายมันบอกเขาเจ้าก็เอาไป
มื้อนี้ครัว ครัวบ่ต้องใส่ขี้เถ้าพี่น้องครัวให้มัน โดนความร้อนจากกระทะ นี่ครับพี่น้อง
เขาไปเอามาของอยู่
สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
งานไง
นี่ครับพี่น้อง
งานไม่ไง
นี่ครับพี่น้อง
งานงานใหญ่กว่ามันจะ พออันก็พอใหญ่พอใหญ่ว่า
หมักเกาลัด อีสานพี่น้องหมักเกาลัดอีสานนี่
คุยกันเนาะจะไปอยู่ไส
เบิ่งเด้อพี่น้อง
ว่า แต่ตอนนี้
ทุบทุบและบ่นะทุบและบ่
พอกันไปจะได้
ทุบแล้วเป็นไดแน่
ได้จะได้ที่ในหา
พอดี
อืม
ใส่รองเท้าใช้ค้อนค้อน เอาทุบดู
ไปเอาเฮ็ดไปเอาเฮ็ดเพื่อนเอา
นี่ทุบแล้วหน้าตามสิเป็นจังซี่โอ้ยมือมือมือ
เฮ็ดน้ำเขา
นี่พี่น้อง
บ่ให้เขาเฮ็ด
นี่
นี่
เอา
อันระหว่างเคยก็เฮ็ดอยู่ทง
ชิมเบิ่งนางเอกเอ็มวี แซ่บบ่
เห็นที่นั่นเนาะ
แซ่บแซ่บพี่น้อง
ออดบ่แม่น
เบอร์ซื้อหยังก่อน
ออดคือไผ
เฮ้ย
ระหว่างเขาเฮ็ดมาที่ว่า ตั้งแต่กูไปพุ่นนะแล้วว่า
เอาแกเนี่ย
อันกูไปจากบ้านเฮาอันนี้เราเฮ็ดมาแต่พุ่นแล้วว่า
แกปอดเนี่ย
จังไดจังไปอัน
ไปเอา
เออ
มาเอามาสิได้แต่มันแบ่ง
อันพ่อยี่พ่อได้ว่าอันก็แล้วแต่ คุยกันเอาเอง
อ่ะปอดเนี่ยจักเม็ด
โอ้ยเอา
ค่อยค่อยบ่บอกค่อยบ่
อืม
ให้ใครไป
มันมีจาน
อืม
มีจานอันต่อยมี
พี่น้อง ถ้าครัวเป็นมันก็แซ่บตัว
เออ
อันแม่ปองอ่ะนะพ่อแม่ปองนั่น
แซ่บแซ่บแซ่บ
พ่อจะอุ๋ย
อืม มันเป็นมันๆตัว
เออ
เฮ้ย
หน้าอยู่หันน่ะ
เฮ้ยบอก
อืม
จานแหวงจักมันไผเฮ็ด
เป็นหน้าเพิ่น
อืม
หน้าบ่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 
ไอ้แดง
อืม
แล้วไปเฮ็ดหน้าพ่อพ่อวอดเลยเนี่ย
เออนี่จากบ้าน
มันเป็นมันๆเนี่ยอืมพี่น้อง
เริ่มสุก
โอ้มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
พ่อใหญ่
กินหมักเกาลัดเมืองไทยเมือง
พ่อใหญ่เสื้อพ่อใหญ่เสื้อเนาะ
ไม่เป็นหน้าไป
เกาลัดอีสานพี่น้อง ว่าแน่ใจว่า
เขาเฮ็ดอยู่แล้วก็ไปเฮ็ด
ภาคอื่นๆของอีสานเอ้ยของประเทศไทยมีบ่
โอ้ย แล้วว่าหน้าเนาะ
แต่ว่าอีสานนี่โอ้หลายพี่น้อง แต่ก็มีเป็นบางดงคือว่าล่ะ นี่เอามาจากดงสะละเมินพี่น้อง
แน่นอนว่า เขาก็ใจสิว่า
ในเขตตำบล
คุยกันเอา
ห้วยยางอำเภอโขงเจียมอุบลราชธานีครับ
นี่มันเป็นหลาย อยู่ในป่าอยู่ไส
มากอ
ก็เป็น
นะครับ
นี่ก็เท่าไรจริง
ที่กี้มีอยู่น้องเข่ง
มันเป็นเป็นบางปลาได้แม่
อยู่วัด
บักมวยป่ะเนี่ย
บอก
อืมมากอยังวะ
ใครจะไปตัดสิ
จ้ะ
มากอมากอ
ตะกี้มีพ่อได้เก็บเบี้ยอยู่วัดน้องเข่ง
เอาพี่น้อง
นี่
ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่แวะรับชมครับผม
บ่แม่นบอกอยู่ว่าน้องเทียนมันเป็นบอกกอบานเห่านั่น
หมักกอหรือว่าหมักเกาลัดอีสาน
นี่บักกออี
อันนี้มัน
ครับผม ขอบคุณนะครับที่แวะรับชมครับผม
กอใหญ่
เปลือก
ขอบคุณครับสวัสดีครับ